ลงรถเมล์ขึ้นรถเมล์พูดว่าอย่างไรในภาษาสวีเดน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอมาจัดไปนะคะ จากคุณอมรรัตน์ถามว่าถ้าต้องการพูดว่า ฉันเพิ่งลงจากรถเมล์จะพูดว่าอย่างไรคำว่า ลง kliva av kliva av เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ฉันเพิ่งลงจากรถเมล์ Jag har nyss klivit av bussen. Jag har nyss klivit av bussen. ฉันเพิ่งลงจากรถเมล์หรือจะพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะ Jag klev av bussen nyss. Jag klev av bussen nyss. จะพูดแบบไหนก็ได้นะคะ Jag har nyss klivit av bussen หรือ Jag klev av bussen nyss. ฉันเพิ่งลงจากรถเมล์ถ้าเราจะบอกว่าฉันลงจากรถเมล์เมื่อ 5 นาทีที่ผ่านมา หรือฉันลงจากรถเมล์เมื่อ 5 นาทีที่แล้ว เราสามารถพูดได้แบบนี้ Jag klev av bussen för 5 minuter sen. Jag klev av bussen för 5 minuter sen. ถ้าเราจะบอกว่า ฉันกำลังลงจากรถเมล์ตอนนี้ Jag kliver av bussen nu. Jag kliver av bussen nu. หรือจะพูดแบบนี้ก็ได้ Jag håller på kliva av bussen. Jag håller på kliva av bussen. ทั้งสองประโยคต่างก็แปลว่า ฉันกำลังลงจากรถเมล์ตอนนี้ ถ้าเราจะบอกว่า ฉันลงจากรถเมล์เร็วๆนี้ หรือฉันจะลงจากรถเมล์เร็วๆนี้ พูดได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง Jag kliver av bussen snart. Jag kliver av bussen snart.
หรือ Jag ska kliva av bussen snart. Jag ska kliva av bussen snart. ทั้งสองประโยคต่างก็แปลว่า ฉันจะลงจากรถเมล์เร็วๆนี้ หรือฉันลงจากรถเมล์เร็วๆนี้ ถ้าเราจะบอกว่า อีก 5 นาที ฉันจะลงจากรถเมล์ มีวิธีพูดได้ 2 วิธีเช่นกันนะคะ นั่นก็คือ Jag kliver av bussen om 5 minuter. Jag kliver av bussen om 5 minuter. หรือ Jag ska kliva av bussen om 5 minuter. Jag ska kliva av bussen om 5 minuter. คำสำคัญก็คือคำว่า kliva av นั่นเองนะคะ kliva av แปลว่าลง ถ้าเราจะบอกว่าเราขึ้นรถเมล์ เราสามารถใช้คำที่คล้ายๆกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า kliva på คำว่า kliva คำเดียวกัน เปลี่ยนแค่จาก av เป็น på kliva av ลงรถเมล์ kliva på ขึ้นรถเมล์นั่นเองนะคะ แต่ว่าคำว่า kliva på เพื่อนๆ เอาไปฝึกกันเองนะคะ เปลี่ยนคำว่า kliva av เป็น kliva på ในประโยคที่เราฝึกมาเมื่อกี้ทั้งหมด สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ kliva av ลง kliva på ขึ้น เราก็จะเห็นคำว่า kliva หน้าตามันเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นคำกริยามันผันไปตามกาลเวลานั่นเองนะคะ